ช่วงทำตามตวง สนับสนุนโดย น้ำยาเช็ดกระจก King Stella
ช่วงทำตามตวงวันนี้นะคะ มาดามตวงก็มีเมนูที่ต้องใช้กับทุกครัวเรือนว่าอย่างนั้นเถอะเมนูนี้คือน้ำพริกเผาค่ะ นอกจากจะใช้ใส่ในอาหารเพิ่มรสชาติแบบแซ่บเวอร์แล้วยังเพิ่มสีสันให้น่ารับประทานอีกนะคะ หลายคนเนี่ยคิดว่าการทำน้ำพริกเผาอ่ะมันต้องยุ่งยากและก็สลับซับซ้อนใช่ไหมคะ แต่ไม่ยากเลยค่ะทำตามตวงดูนะคะ วันนี้รับรองว่า work จริง ๆ ค่ะ ส่วนประกอบของน้ำพริกเผาวันนี้ค่ะ พริกชี้ฟ้าแห้งค่ะ เราก็จะเอามาล้างน้ำค่ะ แล้วก็เอามาคั่วค่ะ พริกขี้หนูค่ะ อันนี้เพิ่มความเผ็ด แล้วก็มีหอมเผากระเทียมเผาค่ะ แล้วก็มีกุ้งแห้งค่ะ แล้วก็มีกะปิเผาค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา เกลือ น้ำมะขามเปียกค่ะ ก่อนอื่นนะคะ กุ้งแห้งทอดค่ะ การทอดกุ้งแห้งเนี่ยคุณผู้ชมหลายท่านคิดว่าจะต้องน้ำมันร้อนๆ เอากุ้งแห้งลง มาดามตวงลงตั้งแต่น้ำมันยังอุ่นๆค่ะ แล้วก็ใช้ไฟไม่ต้องแรงค่ะ เพื่อที่จะให้เขาค่อยๆกรอบมาจากข้างในเนื้อนะคะ จนได้กุ้งแห้งกรอบแบบนี้ค่ะ เราจะเอามาโขลกทำให้เป็นกุ้งแห้งป่น โอเคค่ะ เดี๋ยวเราตำพริกค่ะ ก็จะมีพริกขั่วนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราตำพริกขี้หนูค่ะ โขลกไปด้วยกันเลยค่ะ หลังจากที่พริกพอละเอียดแล้วค่ะ เราก็จะใส่กระเทียมเผาค่ะ ใส่กะปิค่ะกะปิที่เอาไปเผามาเช่นกันค่ะ แล้วก็หอมแดงเผาค่ะ ค่ะหลังจากที่เครื่องต่างๆเนี่ยโขลกได้ที่แล้วค่ะ เราเหลือเจ้ากุ้งแห้งทอดค่ะ เราก็จะตำเข้าไป เอาละค่ะ ตอนนี้ก็เข้ากันดีแล้วค่ะ ถึงเวลาที่เราไปผัดแล้วค่ะ ใช้กระทะเทฟลอนแบบนี้ไม่ติดกระทะ เราก็จะใส่เครื่องพริกแกงลงไปผัดแล้วค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ ถ้าใช้ไฟแรงน้ำพริกของเราก็จะสีไม่สวย เพราะว่าจะไหม้ไปซะก่อน หลังจากที่พริกหอมแล้วค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ เอาละค่ะ เราก็จะเคี่ยวเขาไปเรื่อยๆค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ หลายท่านอาจจะถามว่า เอ๊ะ มาดามตวงใส่ทั้งน้ำปลา แล้วยังใส่ทั้งเกลืออีกเหรอคะ มันไม่เค็มไปอีกเหรอคะ ก็ตอบอย่างนี้ค่ะว่าน้ำปลามีความเค็ม แต่ว่าน้ำปลาก็จะมีกลิ่นของปลาคาวปลาเข้ามาใช่ไหมคะ ในขณะที่เค็มของเกลือเนี่ย มาดามตวงใช้เกลือทะเลเป็นเกลือสมุทรแบบนี้ค่ะ จะได้ความเค็มแบบลึกอีกระดับหนึ่งค่ะ เวลารับประทานเนี่ยก็จะรู้สึกค่ะว่าเค็มน้ำปลากับเค็มเกลือแตกต่างกันแน่นอนค่ะ เคล็ดลับของความอร่อยค่ะ คุณผู้ชมค่ะใช้พื้นของตะหลิวเราจะบี้ลงไปแบบนี้ ปาดไปรอบกับกระทะแบบนี้ทำให้พริกเนี่ยได้สัมผัสกับเนื้อของกระทะ มันจะเกิดความหอมค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมแค่คนไปคนมาแบบนี้ค่ะ พริกไม่ได้สัมผัสกับเนื้อกระทะความหอมแตกต่างกันอย่างแน่นอน นี่เห็นไหมคะว่าน้ำพริกของเราเนี่ยเริ่มงวดและการงวดขึ้นเนี่ยก็ดูจากความข้นค่ะ ไฟแรงไม่ได้ค่ะ พริกไหม้ค่ะ วิธีเก็บน้ำพริกเผาค่ะคุณผู้ชม ตวงก็จะใส่น้ำมันลงไปอีกให้เขาท่วมๆน้ำพริกเผาเราไว้ค่ะ การที่น้ำมันเนี่ยคลุมส่วนของน้ำพริกเผา เวลาเราเก็บในขวด ก็จะทำให้ตัว เนื้อของน้ำพริกเผาเราไม่แห้งค่ะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ น้ำมันก็จะเป็นตัวที่เหมือนกับช่วยถนอมอาหารค่ะ แต่เวลาที่ใช้น้ำพริกเผานะคุณผู้ชม เราใส่ขวดแก้ว ปิดฝานำเข้าตู้เย็นเถอะค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารกันบูดจริง ๆ แล้วเวลาที่จะใช้ค่ะสำคัญมากๆเลยค่ะ ควรใช้ช้อนสะอาด ห้ามช้อนเปียกเด็ดขาดเอาละค่ะ ตอนนี้น้ำพริกเรางวดแค่นี้พอละเราก็จะใส่น้ำมันลงไปเลยคุณผู้ชมแล้วก็รอให้น้ำมันร้อนอีกนิดนึงค่ะ น้ำมันน้ำพริกเผาค่ะ เอาไปตกแต่งหรือไปทำอะไรยังไงได้อีกค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ปิดไฟแล้วค่ะ แล้วเราก็จะเอาใส่ภาชนะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำพริกเผาของ Madame Tuang ค่ะ ลองทำตามตวงดูนะคะ เมนูนี้ทำกินก็ง่าย ทำขายก็รวย รับรอง work ค่ะ และตอนนี้นะคะ เวลาก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะก่อนที่จะปิดครัวเนี่ยทำครัวอย่างหนักนะคะ เราก็ควรที่จะทำห้องครัวของเราเนี่ยให้กลับสู่สภาพที่สะอาดและก็มีกลิ่นหอมค่ะ โอ้โห หอมชื่นใจค่ะ ด้วยกลิ่นเมลอนค่ะ คุณผู้ชมสามารถจะดูรายการเข้าไปเลยค่ะ ที่ YouTube Madame Tuang ฟู้ดเวิร์คค่ะ และอย่าลืม Subscribe YouTube ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสักเมนูค่ะ เย็นนี้อย่าลืมทำเซอร์ไพรส์ให้คุณแม่ละค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ชีวิตแบบ work work ค่ะ รายการ Madame Tuang ฟู้ดเวิร์กวันพุธที่ 19 สิงหาคมเวลา 10 โมงครึ่งช่วงมาตามตวง ชวนแฟนคลับร่วมทำบุญแบ่งปันน้ำใจเพื่อผู้ยากไร้ที่สถานแรกรับคนไร้ที่พึ่งนนทบุรี ช่วงอร่อยแบบตวงเข้าครัวทำเมนูเซอร์ไพรส์คุณแม่สุดที่รัก กับชื่อเมนูที่เหมาะกับความรักจากหัวใจ รักขาวบริสุทธิ์ ช่วงทำตามตวงกับเมนูสุดจี๊ดจ๊าดน้ำพริกมะขาม ทั้งหมดนี้ในรายการ Madame Tuang ฟู้ดเวิร์ก Madame Tuang ฟู้ดเวิร์ก